สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว naweetorn ภูพวงม 5/11 เลขที่ 5 วันนี้หนูจะมานำเสนอในเรื่องลำดับและอนุกรม ในแบบฝึกหัดที่ 1.2 หัวข้อที่ 2 ใหญ่จงใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตของลำดับ เพื่อตรวจสอบว่าลำดับที่มีพจน์ทั่วไปในแต่ละข้อต่อไปนี้ เป็นลำดับลู่เข้าหรือลำดับลู่ออก ถ้าเป็นลำดับลู่เข้าจงหาลิมิต ซึ่งวันนี้หนูก็จะมาอธิบายในข้อที่ 16 ย่อยและ 17 ย่อยนะคะ เริ่มจากข้อที่ 16 ย่อย โจทย์คือ an เท่ากับ 3 ยกกำลัง n บวก 1 ส่วนด้วย 5 ยกกำลัง n บวก 2 แล้วก็นำโจทย์มาพิจารณาเพื่อที่จะจัดรูปอย่างง่าย จะได้ว่าพิจารณา an เท่ากับ 3 ยกกำลัง n บวก 1 ส่วนด้วย 5 ยกกำลัง n บวก 2 ได้ชี้กำลังสามารถแยกได้ก็จะเป็น 3 ยกกำลัง n คูณ 3 กำลัง 1 ส่วนด้วย 5 กำลัง n คูณ 5 กำลัง 2 หลังจากนั้นก็คิดเลขก้อนข้างหลังก็จะได้ว่า 3 กำลัง n คูณ 3 กำลัง 1 ได้ 3 แล้วก็ 5 กำลัง n คูณ 5 กำลัง 2 ได้ 25 หลังจากนั้นเราก็ดึง3ส่วน25 มาไว้ข้างหน้า แล้วก็ยุบเลขชี้กำลัง n ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ก็จะได้ว่า3ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง n แล้วก็จะได้รูปอย่างง่ายก็คือ3ส่วน25 คูณด้วย3ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง n หลังจากนั้นเรานำรูปอย่างง่ายเข้าไปแทนในลิมิตนะคะ จะได้ลิมิต an โดยที่ n เข้ากับ infinity เท่ากับลิมิตของ3ยกกำลัง n บวก1ส่วนด้วย5ยกกำลัง n บวก2โดยที่ n เข้ากับ infinity อันนี้คือจากโจทย์ แล้วก็เปลี่ยนจากโจทย์ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ก็เป็นลิมิตของ3ส่วน25 คูณด้วย3ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง n โดยที่ n เข้ากับ infinity จากนั้นใช้ทฤษฎีบทที่ 3.2 ดึงค่าคงตัวมาไว้ข้างหน้าลิมิต ก็คือดึง3ส่วน25 มาไว้หน้าลิมิต ก็จะได้ว่า3ส่วน25 ลิมิตของ3ส่วน5ยกกำลัง n โดยที่ n เข้ากับ infinity หลังจากนั้น3ส่วน25 ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ก้อนนี้ใช้ทฤษฎีบทที่ 2.1 ก็คือตัวเลขยกกำลังตัวแปร แต่ว่า3ส่วน5เป็นเศษแท้ก็เลยเท่ากับ 0 จะได้ว่า3ส่วน25คูณ0ได้ 0 ค่ะ ดังนั้นลิมิตของ3ยกกำลัง n บวก1ส่วนด้วย5ยกกำลัง n บวก2โดยที่ n เข้ากับ infinity เท่ากับ 0 และเป็นลำดับลู่เข้า ต่อไปข้อที่ 17 ย่อยนะคะ โจทย์คือ an เท่ากับ2ยกกำลัง n ลบ1บวกด้วย3ส่วนด้วย3ยกกำลัง n บวก2แล้วก็นำโจทย์มาพิจารณาเพื่อที่จะจัดรูปอย่างง่าย ก็คือพิจารณา an เท่ากับ2ยกกำลัง n ลบ1บวกด้วย3ส่วนด้วย3ยกกำลัง n บวก2ก้อนนี้สามารถแยกเลขชี้กำลังได้ก็เท่ากับ2ยกกำลัง n คูณ2กำลังลบ1บวกด้วย3ก้อนข้างล่างก็สามารถแยกเลขชี้กำลังได้เหมือนกัน ก็คือ3ยกกำลัง n คูณ3กำลัง2หลังจากนั้นเราสามารถแยกส่วนได้เพราะว่ามันคั่นด้วย เครื่องหมายบวก ก็คือเป็น แยกได้ 2 ก้อนก็คือเป็นก้อนแรก 2 กำลัง n คูณ 2 กำลังลบ 1 ส่วนด้วย 3 กำลัง n คูณ 3 กำลัง 2 บวกด้วยก้อนข้างหลังก็คือ 3 ส่วน 3 กำลัง n คูณ 3 กำลัง 2 หลังจากนั้นคิดเลขแล้วก็ยุบให้มันอยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ ก็คือก้อนแรกจะได้ว่า 2 กำลัง n คูณ 2 กำลังลบ 1 ส่วนด้วย 3 กำลัง n คูณ 9 9 เกิดจาก 3 ยกกำลัง 2 บวกด้วยก้อนข้างหลังก็คือ 3 ส่วน 3 กำลัง n คูณ 9 เหมือนกัน บรรทัดต่อมานะคะก็จะได้ว่า 2 กำลัง n ส่วนด้วย 3 กำลัง n คูณ 9 คูณ 2 2 มาจากไหน 2 เกิดจาก 2 กำลังลบ 1 พาลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 บวกด้วยก้อนข้างหลังคือ 3 ส่วน 3 กำลัง n คูณ 9 สามารถตัด 3 กับ 9 ได้ก็คือ 3 1 3 แล้วก็ 3 3 9 ต่อมานะคะก็ได้ก้อนแรกคือ 2 กำลัง n ส่วน 3 กำลัง n คูณ 18 18 เกิดจาก 9 คูณ 2 ได้ 18 บวกกับก้อนข้างหลังคือ 1 ส่วน 3 กำลัง n คูณ 3 หลังจากนั้นเรานำตัวเลขกับตัวเลขมาไว้ด้วยกัน แล้วก็ยุบชี้กำลัง n ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ก็คือได้เป็น1ส่วน18คูณด้วย2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n บวกด้วย1ส่วน3คูณด้วย1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n หลังจากนั้นเราก็ได้รูปอย่างง่ายแล้วนะคะ รูปอย่างง่ายก็คือ1ส่วน18คูณด้วย2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n บวกด้วย1ส่วน3คูณด้วย1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n จากนั้นเรานำรูปอย่างง่ายมาแทนในลิมิต จะได้ลิมิต an โดยที่ n เข้ากับ infinity เท่ากับลิมิตของ2ยกกำลัง n ลบ1บวก3ส่วนด้วย3ยกกำลัง n บวก2โดยที่ n เข้าใกล้ infinity อันนี้คือจากโจทย์แล้วก็เปลี่ยนจากโจทย์ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็เป็นลิมิตของ1ส่วน18คูณด้วย2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n บวกด้วย1ส่วน3คูณด้วย1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n โดยที่ n เข้าใกล้ infinity จากนั้นเราก็ใช้ทฤษฎีบทที่ 3.3 ก็คือการบวกสามารถแยกลิมิตได้ ก้อนแรกก็จะได้เป็นลิมิตของ1ส่วน18คูณด้วย2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n โดยที่ n เข้าใกล้ infinity บวกด้วยลิมิตของ1ส่วน3คูณกับ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n โดยที่ n เข้าใกล้ infinity จากนั้นใช้ทฤษฎีบทที่ 3.2 นะคะ ก็คือดึงค่าคงตัวมาไว้ข้างหน้า ก้อนแรกเราจะดึง1ส่วน18มาไว้ข้างหน้า ก็จะได้ว่าเป็น1ส่วน18ลิมิตของ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n โดยที่ n เข้าใกล้ infinity บวกด้วยก้อนข้างหลัง เราจะดึง1ส่วน3มาไว้ข้างหน้า ก็จะได้ว่า1ส่วน3ลิมิตของ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n โดยที่ n เข้าใกล้ infinity จากนั้นใช้ทฤษฎีบทที่ 2.1 ก็คือตัวเลขยกกำลังตัวแปร1ส่วน18เอาไว้เหมือนเดิม แล้วก็2ส่วน3เป็นเศษแท้เลยเท่ากับ0บวกด้วย1ส่วน3เอาไว้เหมือนเดิม แล้วก็1ส่วน3เป็นเศษแท้ก็เท่ากับ0เหมือนกัน ฉะนั้นเราจะได้ว่า1ส่วน18คูณ0บวกด้วย1ส่วน3คูณ0 0บวก0ก็เท่ากับ0ดังนั้นลิมิตของ2กำลัง n ลบ1บวก3ส่วนด้วย3กำลัง n บวก2โดยที่ n เข้ากับ infinity เท่ากับ0และเป็นลำดับลู่เข้าค่ะ หนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หวังว่าการนำเสนอในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาศึกษาไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ